สวัสดีครับ วันนี้ครับผมมิสเตอร์บ๊อบหรือจิโกทำดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณของวัดไผ่หลิวครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่หน้าพระอุโบสถครับเดี๋ยววันนี้ผมนัดกับชาวบ้านครับมาร่วมกันทำความสะอาดในส่วนของพระอุโบสถครับซึ่งเราก็จะนัดกันอยู่เรื่อยๆครับเข้ามาทำความสะอาดครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับโดยทีมงานนำโดยน้องเอลนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดในส่วนของพระอุโบสถด้านในและก็บริเวณด้านนอกครับซึ่งนกพิราบจะขี้ค่อนข้างเต็มในส่วนพระอุโบสถครับเดี๋ยวจะเริ่มทำความสะอาดตั้งแต่บริเวณด้านนอก แล้วก็มีชุดหนึ่งไปทำด้านในครับเดี๋ยวยังไง กลุ่มจิตอาสาทำดีวันนี้จะทำอะไรไปดูครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวจะทำบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งก็จะทำการเก็บกวาดในส่วนของ ขี้นกพิราบนะครับ ซึ่งวัดไผ่หลิวนะครับก็มีนกพิราบค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะทำการเก็บกวาดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระอุโบสถด้านในด้านนอก และก็บริเวณในส่วนของรอบพระอุโบสถครับรวมไปถึงลาน ที่วันนี้ผม ให้รถจากเทศบาลนะครับมาทำการเขาเรียกปาดในส่วนของสวนป่าเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้กลุ่มจิตอาสาสร้างความดีกลุ่มนี้ทำอะไรบ้างครับ เนี่ยนะครับบริเวณด้านหน้าครับก็จะมีขี้นกตามพื้นเต็มหมดนะครับรวมถึงในส่วนของราวบันได แล้วก็ในส่วนของกระจกพระนะครับเห็นนะครับ ซึ่งมันก็มาเกาะครับแล้วก็ขี้บริเวณในส่วนของหน้าอุโบสถครับ สนับสนุนไอเดียการทำดีโดย ลาวังคอฟฟี่แอนด์บิสโทข้างมัสยิดท่าอิฐนนทบุรี เจ๊จ่อยอาหารทะเลแห้งตลาดสดเทศบาลศรีราชา
ชีวิตเดินทางทำงานหากินเรมร้อนเหนื่อยกายไม่เคยพักผ่อน หลับนอนไร้ที่อาศัย ชีวิตเหมือนบุญพระครูวิเชียรสรคุณช่วยไว้ วัดไผ่ลิวให้ที่อาศัยต่อลมหายใจได้พึ่งบุญญา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มา อาศัย ชาวบ้านป่าลิวป่าไผ่ ญาติโยมล้อมใจ ศรัทธา งานประเพณีวันสงกรานต์เข้าออกพรรษา ควรเข้าทิพย์หากใครได้มา ต่างก็ศรัทธาต้องมา อีกทีให้คนรักมากมีด้วยพุทธคุณเมตตา ให้ลูกโด่งดังก้อ ฟ้าแฟนกรุณาเมตตาปราณี นิมนต์เรียนขึ้นคอหลวงพ่อเพชรห้อยคอลูกนี้แหวนตะกรอใส่นิ้วอย่างดีหมู่มารหลีกหนีอย่ามีบีทา นมัสการพระครูอาทรจริยานุวัตร ความสวยพ่อจงช่วยปัดแคล้วคลาดปลอดภัยเถิดนา ให้คนรักมากมายไปไหนแฟนๆศรัทธา โด่งดังสมเจตนาแฟนเพลงเมตตาด้วยพร หลวงพ่อ
สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพสิทธิภวันตุเต มหาลาโภ มหายโส นะโม พุทธายะ
ให้คนรักมากมีด้วยพุทธคุณเมตตา ให้ลูกโด่งดังก้องฟ้าแฟนกรุณาเมตตาปราณี นิมนต์เรียนขึ้นคอหลวงพ่อเพชรห้อยคอลูกนี้ แหวนตะกรอใส่นิ้วอย่างดีหมู่มารหลีกหนี